อัดอย่างเดียวครับ อุ้ยหลุด โอ้ย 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 ขาดครับ โอ้ยไม่น่าอัดเลย โอ้ย โอ้โห80 ปอนด์ครับขาด ก็ที่อัดกลัวมันจะเข้าต่อด้วยครับเลยอัดมันมาก่อน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ก็โอเคนะครับนี่ เป็นปลาแรดตัวแรกครับ อุ้ย โอ้ย ก็เป็นปลาแรดตัวแรกในชีวิตเลยครับนี่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ครับเพิ่งตกได้เองนะครับ โอ้โห ไซส์อยู่มาสัก2 โลได้ครับ ไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ โอ้ยตัวสองแล้วครับ โอ้ย อัดอย่างเดียวครับ ก็โอเคนะครับกิน2ตัวติดกันเลยเป็นบิ๊กไวไซส์ประมาณสัก3 โลได้ครับ นี่
เพราะว่าขายไปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสมบัติของพ่อกับแม่เขา โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยตัวใหญ่อยู่แล้ว เร็วเร็วเร็วอยู่ปั๊บ โอ้ ยังใหญ่เลยไอ้จ้าเดี๋ยวยึดให้กูดูหน่อยสิ ใหญ่ป่ะ ฮะ
โอ้ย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 
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่ดูดิ
ถ้าใหญ่เดี๋ยวกูไปตักนะ ให้กูตักเว้ย เยอะเข้ามาจ้าเยอะเข้ามา หลุดอย่าง
อยู่ครับ
อยู่ป่ะ
อยู่ปล่อยได้ มาเตรียมตรง
ไหนครับพี่
แล้วไม่มีครับไม่ได้เอามา
โอ้โหแล้วนี่เน่าเลยตอนแรก จะทำจาง เอาแล้วมึงจะเอาชุดยังไงดูดิ
เดี๋ยวจะลากขึ้น
ดูที่ใหญ่ใหญ่ ตัวทุกใจ ทุกใจที่เอาตัว โอ้โห เอา ที่แผล
นะ
นะ เยอะก็มาที่ ตาตัว ดูหน้าตัวอ้วนๆ
หนักมากเลยครับ
10 โลอ่ะอยากได้ตัวขนาดนี้ โอ้โหจะตัวเดี๋ยวนี้ น่ามันไม่ใช่เลยเอาเรือออกป่ะ
เรียบร้อยต้องครับ มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ดีดิโอ้ไม่ใหญ่อะไร
ใหญ่ยัง ใหญ่7-8 โลได้แน่ เดี๋ยว 7-8 โลได้แน่เดี๋ยวได้
มันให้มันลากขึ้น
หลุดไป3 ตัวแล้วนะ
เออ แค่นี้ไงหัวหน้าตัวมันติด
เอาจับให้หน่อยจับหางจับหางจับหาง จับหาง จับนักๆปุ๊บ โอ้โห โอ้ยเก็บโหลได้ นี่หลุดไป3 ตัวแล้ว
เอาไงวะ
ฮะ
เนี่ยเอาไง
เดี๋ยว
อ้วน
เอาไปละ
เอา
ฮะ
เอาไปทำตามกับข้าวถวายพระมันไม่ได้เอาไปขายไม่ใช่หรอ
ก็ถ้าไม่เอาก็ใส่ก็เอาไปเลย
ว่าเอาไปขายเลยใช่ไหม ไปซื้อ
เอาถ้าเอากี่พอเวลาถ้าไม่พอ
ว่าซื้อโลเท่าไหร่
ฮะ
เขาซื้อ
ขายโล20 บาท
ซื้อโล
เฮ้ยเอาถ้าจะเอาไปถวายพระก็เอาไปเลย
เออเนี่ยจะไปทำกับข้าวถวายพระ
อ๋อนี่ อ๋ออุ้ยไม่ไหวตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องมา
เฮ้ย
เอาจับไว้จับไว้จับหางไป
มัด เอาเนี่ยเอาไปทำ
เอาจับก่อน
ไม่ให้มันดิ้น
เดี๋ยวจับไปก่อนก็โอเคนะครับเดี๋ยว
อ๋อมันตั้งกล้องใช่ไหม
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้น้าเขาไป เอาไป ทำกับข้าวถวายพระแล้วกันครับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณอยู่ประมาณ7-8 โลครับนี่ ก็หลุดไป3 ตัวแล้วครับนี่ โอเคครับไปเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับกันครับ เอา ปลาครับ โอเคครับนี่ สัก2 โลฟ้าครับ2 โลครึ่งได้ เสาร์อาทิตย์นี้แผงว่างอยู่นะครับ เดี๋ยว5 โมงเย็นผมกลับแล้วครับ